หลังจากกินอิ่มแล้วก็มาล้างถ้วยล้างจาน กินกันหลายคนครับทำไมล้างกันสองคนนี่ฮะ
เขาทิ้งค่ะ
เขาทิ้ง <laughs> โอ้พูดน่าสงสารจังกับน้องฟิล์มบอกว่าโดนเขาทิ้งซะแล้ว <laughs> เขาทิ้งให้ล้างจานสองคนครับ อยู่กับปอมน้อยนะครับสองคนสองสาวเขาช่วยกันล้างถ้วยล้างจาน
แล้วคนก็มาช่วยล้างมาหมด
ฮะ ตาช่วยอีกนะ โอ้ก็ล้างไปเถอะสองคนแค่นี้เอง
ใช่
แค่นี้เหนื่อยแรงขนาดนั้นบอ เหนื่อยแรง
ก็อยากได้คนที่ช่วยเนาะ
อยากได้คนช่วย พูดพอแล้วน้ำเราจะไปเปิดทิ้งเยอะหลาย จะได้น้ำมันแฉะไปหมดแล้วนี่ ดูครับ คนนี้แหละครับเป็นยังไงครับ อิ่มไหมวันนี้
อิ่มค่ะ
อิ่มอร่อยไหมครับ
อร่อยอยู่ค่ะ
อร่อยครับ กินเสร็จกินกันหลายคนนะครับ แต่ว่าเวลาล้างถ้วยล้างจานล้างกันแค่สองคนนี่ก็ถือว่าเป็น หน้าที่ของเด็กๆกินแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ก็พักผ่อนไปเด็กๆก็ทำงานดีมากครับดีดี เป็น อะไรที่ดี ดีงาม ฮะ อ๋อคุณแม่น้องฟิล์มบอกว่าน้องฟิล์มชอบล้างถ้วยล้างจานมากๆเลย อ๋อ อะไรจะขนาดนั้นครับ พูดแล้วยิ้มพูดแล้วยิ้ม <laughs> พูดแล้วยิ้ม ดูครับ ปอมของเราก็ ช่วยกันตั้งอกตั้งใจอยู่นะครับสองคนกับน้องฟิล์มเขา แต่ก่อนตอนเด็กๆเล่นด้วยกันดีครับพอโตขึ้นมาเริ่มแยกย้ายกันไป เรียนคนละที่คนละทางก็นานๆได้เจอกันทีนะครับ ได้มาหากันที
อีกตัวใหญ่เราไปไม่ได้ ป้าในป้าอยู่ สวัสดีค่ะวันนี้ผมก็ช่องพลายทองคำนะคะ
ครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ หลังจากเสร็จงานกินเลี้ยงแล้วเราก็จะเอาพ่อพาของเรากลับบ้านกันนะครับไปดูวันนี้เราฝากไว้ที่บ้านของควานลีน ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงพี่ทองของเราไปอ๋อตะขอ ถือไปกับบอมน้อยของเรา พี่ทองนะครับ ขวัญเมืองกับแซมสันกลับไปก่อนแล้ว ทองเรายังไม่ได้ไปถึงไหนนะครับเพราะว่า มัวแต่กินเลี้ยงกันอยู่ โอ้ ทองไปเล่นลายไม้เขาอีกนี่โอ้ จังไรแต่ทองนะ ที่เฉยไม่เป็นเอ้า ไหนที่มุนตัวยูเขามีไหมนี่
หนึ่งเท่ากันหนึ่ง
หมุนได้บ่
ดูบ่
ฮะ เอาถือ
เนาะพี่ทอง
ทองถอย แล้วไปดึงออกมาทำไมในไม้นี่โอ้
ดูพี่ทองเขาเล่นไม้ไปใหญ่เลย
เฮ็ด เฮ็ดนะ โอ้
หมุนไม่ออก
หมุนไม่ออกเลยครับ
เดี๋ยวเจ้าของเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเอง
เขาก็นั่งอยู่ก็เป็นไรเขา
เขาไม่เอาที่หมุนมาเนาะ เออ
อะไร
แมงหวี่มันกัด
ฮะ มาไป
ยังไม่ได้ถอดเกิบถือ
โอ้ ต้องมาถือรองเท้าให้คนอีกแล้วเรา เป็นลูกน้องเขาก็อย่างนี้แหละครับ
เออยังไม่ได้จับเลยอย่ามาอีก
ฮึบ ขึ้นได้หรือเปล่าครับ
ดูมีแต่ขี้ดินเลย
ช่างมัน ฮึบ ทองแล้ว โอ้ลองจากเลยถึง
อิ่มเนาะ
ฮะ เดี๋ยวจะพี่ทองไป หาหนุ่มเสกสักหน่อยครับว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วเป็นยังไง ทองจะกินต้นไม้กันไหม โอ้ดู หนุ่มเสกครับโอ้ กลางหัวหน้าใส่เลยครับดู เอา เข้าไปเจอกันได้ไหมครับนี่ ดูครับหนุ่มเสกวันนี้ อ้าว ดูหนุ่มเสกกลางหู หันหน้าใส่ยางนี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปเดิน ไปดูนะ เฮ้ยเข้าไปดิ อ้าว กล้าไหมจอย โอ้โห ดูครับดูครับ ดูหนุ่มเสกทำอะไรครับประท้วงใส่เลยเหรอ <laughs> นานๆเจอกันทีนะครับ นี่ครับคู่ชนแห่งจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อีสานของเราครับเบนทองเฮ้ย เอาเกาะไปทางนู้นวะ ควานช้าง <laughs> บังคับช้างไม่ได้เลยนี่แหละครับ คู่ชนแห่ง เมืองสุรินทร์บุรีรัมย์คู่แรกของประเทศไทยเลยครับ ดังเรื่องลือครับกว่าจะได้มาเจอกันครับใช้เวลา ตกมันนะครับเพิ่งจะหายตกมันพร้อมๆกันนะครับสองคู่นี้
สองคู่ที่ไหนคู่นี้
คู่เดียวแต่สองเชือกนี้พูดผิดขอโทษครับโอ้ คุณ
นี่แหละมันไม่ดังก็เพราะอย่างนี้แหละ
หนุ่มเสกหายก่อนนะครับพี่ทองตามหลังมา โอ้ดูครับ เป็นรุ่นลูกนะครับพี่ทองเป็นรุ่นลูกของหนุ่มเสกนะครับหนุ่มเสกเป็นรุ่นพ่อ ถือว่า หนุ่มเสกไม่กินพี่ทองเราเก็บกินเลยนะครับ สายกินสายกิน ทำไงครับปอมไปขึ้นรถ ต้องเดินทางแล้ว
ไม่ต้องใช้ตะขอขี่ช้างใช้ขา
ทองแน่
อยากกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย ทองปอมยอมพี่ทองไปขึ้นรถได้ไหมนี่
เวลาไม่ใช้นะพยายามถอดปลั๊กออกไปเลย นี่อะไร
ดูไม่ไป
เฮ้ยทอง เอากระดิกขาไปว่า
ปลั๊กไฟนะ
ทอง
ไม่ได้กลับบ้านใครจะเดินกลับบอกเส้นพี่
เฮ้ย
หาแบบหาไม้พี่เล่นด้วย
ครับดูครับ เอาเราไม่ไปก็ไม่ไปเลย เย้หลายการน่าระวังนะ
ไหน ก็เดินไปเยอะ
มันก็อยู่ที่คนขี่เนาะบังคับไปได้หรือไม่ได้นะครับ
เตะขาขาจะหลุดออกแล้วนี่
ฮะ
ไหน
อะไรจะขนาดนั้นเตะจนขาจะหลุด ถ้ามันหลุดเถอะถ้ามันกล้าหลุดก็ให้มันหลุดไปเป็นไร เอาจะเอาพี่ทองไปทางไหนเอาลองดู
ดิน
ว่าพี่ทองจะไปขึ้นรถหรือพี่ทองจะไปไหน อยู่ที่คนบังคับครับตอนนี้ เอ้ยกระดิกขาไปเลย
ไปที่ไหนล่ะเบน
เกาะมาวะ
อะไรจะไปกับพี่บอก ไปเลย นี่แหละมันหาไก่ได้เป็นร้อยตัวเลยเลยเหรอ
ทองเอ้ย
พ่อไปขี่เองด้วย
เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่ขี่แหงานอยู่จะขี่เองได้ไงทองมาขึ้นรถมาขึ้นมา ขึ้นเฮ้ย
ต้องพี่กระเป๋า
เฮ้ย
ตกใจเลย
เฮ้ย ขึ้นเย้
มีคนดูข้างหลัง
เฮ้ย
ขึ้นกับพี่ไหมล่ะ
ขึ้นไปเฮ้ย ขึ้น
มันมีตั้งเยอะเลย
เย้ ขึ้นเฮ้ย พี่ทองไม่อยากขึ้นรถแล้วครับ งอแงแล้วพี่ทองเฮ้ยขึ้นไป
อันนี้
นี่
ทานหาเลย
เฮ้ย
เหนื่อยอะไรนะเนี่ยน่ะเหนื่อย
กระดิกขาไปหน่อยวะขึ้นไปนอนหมอบอยู่เฉยๆเลยดูไม่กระดิกขาไม่อะไรให้ช้างเดินขึ้นเลย อู้ ควานช้างของเราอะไรครับ ไปหมอบอยู่เฉยๆเลยไม่กระดิกขาไม่ทำอะไรเลยครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ พอแล้วแค่นั้นมันก็ดึงออกได้แล้วนะ
ดูหนังอังกฤษเองเนาะ ไหม
อ๋อให้ปอมน้อยขึ้นเอาพี่ทองลง จากรถอีกเช่นเดิมนะครับรอดูว่า ตอนนี้เราไม่ขึ้นไปด้วยนะครับ ว่าปอมน้อยจะทำไง ผลงานนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับ เกาะไว้กับ ข้างรถ ว่าปอมน้อยจะเป็นควานช้างเต็มที่แล้ว แกเสร็จขึ้นก่อนเลย
ทำไมมันหมุนมันก็หนีบนะ
มันไม่หนีบหรอก
หนีบดิ
อุ้ยก็เชื่อพ่อหน่อยเป็นไร
เอาก็ขึ้นตอนลงก็ได้เลยล่ะ
เอาแน่ เอา มันหมดแล้ว ก้อย เอา
เอาละ เขาไปผูกอยู่ไหนนี่
นู่นบ้านนู่นเลย ขึ้นไปแล้วครับ
หน่อยไปไล่เยอะไม่มีแรงขึ้นเลย
นี่
มันอิ่มอยู่เนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้ตั้งตัวก่อน
เอาหัวชนเล็ก
เฮ้ยท้อ
ดู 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 ดูครับดู ถึงกับนอนลงเลยแล้ว ได้จากขนาดนั้นครับ ไปเลยพี่ทองอยากกินหญ้าตัวไหนกินเลยทีนี้ ตามบายเลยครับ เอาตอนนี้ทำไมไม่กินทีนี้ทำไมไปแรงแท้ โอ้ ไม่ไปไม่รอเราเลยครับพี่ทองตอนนี้ เฮ้ย ป้า ไปเข้าบ้านก่อนค่อยกินเฮ้ย ไปเลย โอ้ไปแล้วครับตอนนี้ก็ เสร็จจากงานไปเลี้ยงวันเกิดที่บ้าน4-20 หลังของเรา ก็กลับมาถึงบ้านอย่างเรียบร้อยปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพ ที่เลี้ยงช้างด้วยเลี้ยงคนด้วยนะครับ คุณอำพรวิกฤตนะครับอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทำบุญกับช้างใหญ่ขอให้มีโชคมีลาภใหญ่ๆ เหมือนช้างนะครับ อันนี้ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ
เอ้าคนนี้มันหายอ่ะ
จะหายไปไหนอยู่ด้วยกันนี่แหละ ยังไงก็ขอฝากคลิปของเราด้วยนะครับกับ พ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมและคอยติดตามในช่องของเราเป็นอย่างดีเสมอมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ ขอให้คุณพระคุณเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคน ให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องของเราด้วยช่องพลายทองคำนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ หมูแบนเอาหญ้ามาส่งพี่ทองครับ สวัสดีครับโชคดีครับผม